สวัสดีค่ะอีดำเข้าครัวนะคะ วันนี้จะมาแชร์เทคนิคง่ายๆในการต้มกระดูกหมูยังไงให้เปื่อยเร็วนะคะ เราจะใช้เวลาในการต้มประมาณ 30 นาทีค่ะ เราก็ใส่หัวหอมใหญ่รากผักชีแล้วก็กระเทียมลงไปเลยนะคะ ตามด้วย พริกไทยเม็ดค่ะ น้ำไม่มีน้ำก็จะใช้พริกไทยป่นนะคะ ส่วนกระดูกหมูนะคะ น้ำจะเอาไป ล้างน้ำเกลือแล้วก็ลวกน้ำหนึ่งน้ำนะคะ เพื่อ กำจัดความมันของกระดูกหมูของเรานะคะ เราก็ต้ม ให้กระดูกหมูเราเปื่อยเลยนะคะ เทคนิคของเราก็อยู่ที่ช้อนค่ะ เราจะใช้ช้อนสแตนเลสนะคะ ลงไปต้มกับกระดูกหมูเราด้วยนะคะ เพราะว่าช้อนจะช่วยเพิ่มความร้อนของน้ำซุปแล้วก็กระดูกหมูของเราให้เปื่อยเร็วนะคะ พอเราต้มไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะมีฟองขึ้นก็ช้อน ออกให้หมดให้น้ำต้มซุปเราใสนะคะ นี่ค่ะ ครบ 30 นาทีนะคะ กระดูกหมูของเราก็นุ่ม เลยค่ะ เทคนิคง่ายๆนะคะ อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ